ครับ ตอนนี้ก็เป็นปัญหามากครับ ในการเข้าแอปพลิเคชัน DLTV เนี่ยนะครับ กดเข้ามาแล้ว น่าจะเป็นกับต้นทางที่มันเห็นไหมครับ อันนี้คือมันดีดออกเอง น่าจะเป็นต้นทางของระบบนะครับที่มันค้างนะ เขาน่าจะแก้ไขอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองลบแล้วก็ดาวน์โหลดมาใหม่ดูว่ามันจะเป็นไหมนะครับ นี่พิมพ์ไว้เรียบร้อยแล้ว กดดาวน์โหลด เพราะว่าลองเข้าตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ ก็เข้าไม่ได้นะ ไม่รู้เป็นอะไร มาแล้ว อนุญาต ข้าม ข้าม ก็เนี่ย ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ไม่สามารถเข้าแอปพลิเคชันได้นะครับ ข้อมูลส่วนตัวเข้าระบบ ต้องเข้าระบบก่อนไหม ลองเข้าระบบดูนะครับ ไม่ได้ ทำไม ทำไม เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ เข้าดูไม่ได้ วันนี้วันที่ 18 กดไม่มีรายการอะไรให้เลยนะครับ น่าจะเป็นปัญหาจากต้นทางนะ ผมเข้าระบบได้แล้ว แต่ว่าไม่สามารถดูช่องผ่าน DLTV ตัวนี้ได้นะครับ ในมือถือในแท็บเล็ตนะครับ ไม่สามารถเข้าได้ เดี๋ยวก็ต้องรอแก้ไขต่อไปนะครับ ก็ฝากไปยัง DLTV ให้ช่วยจัดการด้วยนะครับ